เช้าวันอังคารนะฮะ วันที่ผมต้อง ไปถ่ายละครหลังจากที่เมื่อวาน กองละครหยุดไปวันนี้ต้องถ่าย เดี๋ยวต้องเดินทางไปอยุธยาฮะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องตะวันทอแสงอ่ะ ก็เป็นละคร เรื่องที่สองในชีวิตของผมที่ ผมย้ายมาถ่ายให้ช่องเจ็ดนะ ต้องไปอยุธยาเกือบทุกอาทิตย์เลยเพราะว่า บ้านของผมในเรื่องและบ้านพระเอกอยู่อยุธยา ไงก็เดี๋ยวถ้า ถึงที่อยุธยาแล้วจะ ถ่าย คลิปที่สองของวันนี้มาให้ดูแล้วกันกับบรรยากาศในกองถ่าย โอ้ยวันนี้เหนื่อยเมื่อวานนอนดึกอะ เดี๋ยวขอตัวไปรีบอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ